ดิฉันคือคนหนึ่งที่สาบานกับตัวเองในสภาในวันที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์ต้องก้าวออกไปว่าดิฉันจะทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่เพื่อให้ได้รับการสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างสูงสุดและในการเลือกตั้งครั้งนี้เราทุกคนอย่าปล่อยให้มันจบแบบเดิมค่ะเราจะต้องส่งณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิส่งทีมบริหารของพรรคประชาชนเข้าไปเปลี่ยนแปลงสร้างสรรค์ประเทศนี้ด้วยกันและดิฉันขอสาบานเลยว่าถ้าดิฉันยังมีชีวิตและยังเป็นสสอยู่ดิฉันจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องความฝันความหวังของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เอาใส่บ่าใส่หลังพวกเรามาอย่างเต็มที่อย่างดีที่สุดกูรูการเมืองทั่วประเทศค่ะกูรูการเมืองทั่วประเทศประเมินอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแต่สิ่งที่เขาลืมไปคือพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ตื่นรู้แล้วมีความคิดเป็นของตัวเองและเชื่อมั่นในการเปลี่ยนแปลงเราจะร่วมสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไปด้วยกัน คุณพี่คุณน้าหลายๆท่านที่ส่งประกันสังคมค่ะ ท่านที่ส่งประกันสังคมและได้รับสิทธิ์แบบอนาถาแบบเจียดเงินของท่านมารักษาท่านมาให้สิทธิ์ของท่าน ท่านก็ถูกทำให้เชื่อมาตลอดตั้งแต่มีประกันสังคมว่ามันไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เพราะสิทธิ์มันก็ได้เท่านี้แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปเรียกร้องเอาจากใคร พอท่านนะคะ แก่ชราท่านก็ได้สวัสดิการแบบอนาถาเช่นเดียวกันแล้วท่านก็ได้แต่คิดว่าชาติหน้าชาตินี้ ทำบุญเยอะๆทำบุญมากๆเดี๋ยวชาติชาติหน้าเกิดมาก็ จะได้ไปเกิดในตระกูลที่ร่ำรวยกว่านี้ แต่ดิฉันอยากจะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ท่านเจอตั้งแต่ครรภ์มารดาจนถึงเชิงตะกอน มันไม่ใช่เรื่องของบุญธรรมกรรมแต่งค่ะ แต่ ในชีวิตของท่าน อาจจะเกิดมาในช่วงชีวิตที่มีรัฐบาลที่ไร้ความสามารถเท่านั้นเอง ไร้ความสามารถอาจจะไม่เพียงพอค่ะแต่หลายๆรัฐบาลที่ผ่านมาไม่ได้มีเจตจำนงเพื่อจะเข้ามาทำเพื่อประโยชน์ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนจริงๆนั่นคือสิ่งที่สำคัญกว่าความสามารถ คุณพี่คุณน้าคุณป้าคุณแม่คะ ปัญหาที่เราเจอปัญหาระบบการศึกษาที่เราตั้งคำถามว่าทำยังไงที่จะทำให้เด็กๆที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลหรือเด็กๆที่ยากจนสามารถที่จะเข้าถึงระบบการศึกษาที่ทำให้เขายกระดับความรู้ความสามารถตัวเองได้และเอาวิชาความรู้นี้ไปทำมาหากินเพื่อเลี้ยงชีพเป็นการศึกษาที่มีความหมาย เราทำได้ค่ะ ถ้าเรามีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาที่มีเจตจำนงจะเข้ามาปฏิรูประบบการศึกษาจริงๆและมี passion ในการที่จะทำเรื่องการศึกษา เรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สิ่งที่เกิดขึ้นในอากาศ แต่ เราสามารถที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้ค่ะถ้าเรามีรัฐบาลที่มีเจตจำนง ไม่รับพืชผลทางการเกษตรที่มาจากเพื่อนบ้านที่มาจากการเผาและโน้มน้าวให้เกษตรกรในประเทศสามารถที่จะออกจากวงจรการเผาได้อย่างพวกเขาเต็มใจ ต่อจากนี้เราก็จะมีอากาศที่บริสุทธิ์หายใจทุกปีทุกปีไม่ต้องภาวนาว่าปีไหนลมจะพัดมาทางฉันอีก ถ้า เรามีรัฐบาลที่มีเจตจำนงค่ะ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลที่อยู่ในต่างจังหวัด เราจะกระจายอำนาจกระจายเม็ดเงินกระจายความเจริญทำให้ทุกคนทุกท่าน ไม่ต้องมุ่งหน้าที่จะเข้าสู่เมืองหลวงไม่ต้องมุ่งหน้ามาแย่งกันใช้ชีวิตมาแย่งกันทำงานในกรุงเทพมหานคร การกระจายอำนาจคือกุญแจดอกสำคัญที่จะนำพาพวกเรา ไปสู่ความเจริญในทุกๆจังหวัด คุณพี่คุณน้าคะ ดิฉันอยากจะบอกว่าการเปลี่ยนแปลง ที่ พรรคอนาคตใหม่ พรรคก้าวไกลมาเป็นพรรคประชาชนวันนี้พูดถึง มันคือความเรียบง่ายค่ะ มันคือความเรียบง่ายในประเทศที่เจริญแล้วที่เขามีกันมันเป็นความธรรมดามันเป็นความปกติ แต่ การเปลี่ยนแปลงที่เราเสนอ ถูกบิดเบือนเสมอมาค่ะ ว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่ากลัว มันการมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มาโค่นล้มบางสิ่งบางอย่าง ที่ฝั่งอนุรักษ์นิยมเชื่อฝั่งอนุรักษ์นิยมศรัทธา แต่ดิฉันอยากจะยืนยันค่ะ ว่าการเปลี่ยนแปลงในแบบที่เราฝันถึงมันก็แค่ระบบการศึกษาที่ทำให้เด็กๆยากจนไม่ต้องหลุดออกจากระบบการศึกษา ทุกๆคนสามารถที่จะยกระดับฐานะทางเศรษฐกิจของตัวเองได้โดยมีเศรษฐกิจที่ไม่มีทุนเทาไม่มีทุนใหญ่มาคอยขูดรีดท่านผ่านบิลค่าไฟหรือขายของในตลาดก็ไม่ต้องมีนายทุนห้องแอร์มาเปิดขายแข่งกับท่าน ระบบ กระบวนการยุติธรรมที่ ทุกคนสามารถยืนเสมอหน้าเท่าเทียมกันได้ต่อหน้ากฎหมาย ไม่ใช่ว่าคนรวยมีทรัพยากรที่จะมาซื้อเอาความยุติธรรมที่มากกว่าคนจน นี่คือความเปลี่ยนแปลงที่พวกเราฝันค่ะ แต่ คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ถือครองเอาทรัพยากรของประเทศนี้เอาไว้ ถือครองเอาอำนาจ ถือครองเอาอำนาจในการบริหารจัดการระบบราชการ ถือครองอำนาจในการบริหารจัดการทรัพยากร ถือครองอำนาจของใบอนุญาตใบที่สอง บิดเบือน เจตนารมณ์ของพวกเรา ทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน เข้าใจการเปลี่ยนแปลงของพวกเราผิด และ คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พยายามที่จะ ทุบทำลาย พวกเรา ประชาชน ให้แบ่งออกเป็นหลายฝักหลายฝ่าย และพยายามที่จะทุบทำลายองคาพยพที่เป็นความหวังเป็นความฝันของพ่อแม่พี่น้องประชาชน เขายุบพรรคอนาคตใหม่ เขาตัดสิทธิ์คุณธนาธร อาจารย์ปิยบุตรคุณช่อ ด้วยเหตุผลเพียงแค่ว่า องคาพยพนี้อยากจะทำงานการเมืองอย่างตรงไปตรงมา รับเงินจากใครก็บอกพ่อแม่พี่น้องประชาชนตรงๆแต่เขากลับยุบพรรค พวกเรา ทั้งๆที่พวกเราทำทุกสิ่งทุกอย่างหาทุนในการหาเสียงทุกอย่างอยู่บนหน้ากระดาษ แต่คนที่ รับเงินทุนใหญ่ แล้วมาซื้อเสียงในช่วงเลือกตั้ง บิดเบือนบัญชี คนที่รับทุนจากสแกมเมอร์แล้วก็มาประโคมเงินซื้อหัวคะแนน ดูถูกพ่อแม่พี่น้องประชาชน ดิฉันไม่ได้พูดเองนะคะ เมื่อสองวันที่แล้วคุณธรรมนัสก็ช่วยยืนยันว่าเขามั่นใจมากๆเลยว่าทุกพรรคการเมืองเนี่ยซื้อเสียงกันหมด ก็ต้องขอขอบคุณค่ะท่านธรรมนัสพรหมเผ่า ที่ยืนยันว่าทุกพรรคการเมืองซื้อเสียงเหมือนกันหมด มีเพียงพรรคประชาชนที่ถ้าเราโดนกล่าวหาเรื่องนี้คงมีพ่อแม่พี่น้องมาแก้ข่าวให้ว่าเช้าเช้าขับรถแห่ไปยังขอข้าวกินอยู่เลย เขา ยุบพรรคก้าวไกลค่ะ เขายุบพรรคก้าวไกล เพียงเพราะพวกเรา ตั้งใจตั้งหน้าตั้งตาทำงาน พวกเราคือพรรคการเมืองที่มีสส ไปลงมติมากที่สุดในสภาและลงอย่างสม่ำเสมอ แต่เขายุบพรรคเรา เพียงแค่เราทำหน้าที่ในฝ่ายนิติบัญญัติ เราทำหน้าที่ตามที่มันเขียนเอาไว้ใน job description เราแค่ทำในสิ่งที่เราต้องทำในฐานะฝ่ายนิติบัญญัตินั่นทำให้เขาตัดสิทธิ์ยุบพรรคตัดสิทธิ์พิธาลิ้มเจริญรัตน์ ทั้งทั้งที่สสจำนวนมากค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคุณสุชาติชมกลิ่น ลงมติในสภาหนึ่งร้อยแปดสิบสามครั้งมาลงมติเพียงหนึ่งร้อยสามสิบแปดครั้งตามสถิติที่ถูกจดบันทึกไว้ มีสสอีกหลายๆท่านค่ะที่ไม่แม้กระทั่งมาโหวตกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตความเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนแต่คนเหล่านั้นกลับไม่โดนอะไรเลย แต่พวกเรา พรรคก้าวไกลที่ยืนยันว่าจะเสนอกฎหมายเพื่อแก้ไขปัญหาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนพวกเรากลับโดนยุบพรรคกลับ โดนตัดสิทธิ์เพียงเพราะเราทำหน้าที่ในฝ่ายนิติบัญญัติอย่างเต็มที่ ดิฉันถามว่า พวกเราทำอะไรผิดคะ หรือความผิดของพวกเรา มันก็เป็นเพียงแค่อยากเห็นประเทศนี้หลุดออกจากระบบอำนาจเก่าๆและได้ลืมตาขึ้นมาพ่อแม่พี่น้องประชาชนสามารถรวมตัวกันเพื่อจัดตั้งรัฐบาลที่ตัวเองอยากเห็นได้นี่คือความผิดของพวกเราเหรอคะ มาวันนี้ค่ะ ดิฉัน เป็นสมาชิกพรรคของพรรคประชาชน หลายๆคนตั้งคำถามว่า เราจะโดนอะไรอีก ไม่มีใครรู้ค่ะ ว่าเขาจะใช้อำนาจใช้เครื่องมือไหนมาทุบทำลายพวกเรา มาทุบทำลายองคาพยพสีส้มนี้แต่ดิฉันเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า ในการเลือกตั้งครั้งนี้ มันไม่มีอะไรเหมือนเดิมค่ะ ดิฉันคือคนหนึ่ง ที่สาบานกับตัวเองในสภา ในวันที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์ต้องก้าวออกไป ว่า ดิฉัน จะทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่ เพื่อให้ได้รับ การสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างสูงสุด และในการเลือกตั้งครั้งนี้ เราทุกคน อย่าปล่อยให้มันจบแบบเดิมค่ะ เรา จะต้องส่งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิส่งทีมบริหารของพรรคประชาชนเข้าไปเปลี่ยนแปลงสร้างสรรค์ประเทศนี้ด้วยกัน และดิฉันขอสาบานเลยว่า ถ้าดิฉันยังมีชีวิตและยังเป็นสสอยู่ ดิฉันจะทำทุกอย่าง เพื่อปกป้องความฝันความหวังของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เอาใส่บ่าใส่หลังพวกเรามาอย่างเต็มที่อย่างดีที่สุด กูรูการเมืองทั่วประเทศค่ะ กูรูการเมืองทั่วประเทศประเมินอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแต่สิ่งที่เขาลืมไปคือ พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ตื่นรู้แล้วมีความคิดเป็นของตัวเองและเชื่อมั่นในการเปลี่ยนแปลงเราจะร่วมสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไปด้วยกัน ขอแรง พ่อแม่พี่น้องประชาชน เป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็ก ให้พวกเราในวันนี้ เพื่อส่งณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิ ไปนั่งเก้าอี้รัฐมนตรี และดิฉันสัญญาองคาพยพสีส้มของเราสัญญาพรรคประชาชนของเราสัญญา ว่า สิ่งที่ท่านเลิกเชื่อไปแล้ว รัฐบาลที่จะมาตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนโดยไม่โกงกินไม่ทุจริตคอร์รัปชัน ทำงานอย่างอุทิศกายและใจเพื่อให้แผ่นดินนี้ได้พบกับความสุขความเจริญให้ประเทศนี้สามารถมีพื้นที่ที่จะไปยืนสู้กับนานาอารยประเทศได้ ดิฉันสัญญาว่าองคาพยพสีส้มรัฐบาลประชาชนเราจะทำอย่างสุดความสามารถค่ะ ขอโอกาสพวกเราสักครั้งค่ะ ขอโอกาส ให้ประเทศนี้ ขอโอกาสให้เสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนความหวังของพ่อแม่พี่น้องประชาชน ได้ดังผ่านคูหาเลือกตั้ง และทำให้วันที่แปดกุมภาพันธ์นี้ หลังจาก สิบเจ็ดนาฬิกา เรา ได้มีอนาคต ได้มีความเป็นไปได้ในแบบใหม่ๆไปมีโอกาสที่จะมีรัฐธรรมนูญที่เป็นหมุดหมายแรกของการอยู่ร่วมกันของสังคมนี้ที่มันเป็นธรรม มีองค์กรอิสระที่มันยึดโยงกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทำงานเพื่อรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชน และ ขอโอกาส ให้รัฐบาลประชาชนได้มาร่วมสร้างสรรค์เปลี่ยนแปลงประเทศนี้ไปด้วยกันกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนค่ะขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ